เอาสักไหนสักสักเพลงอะไรดีล่ะ เพลงอะไร
ทุกคนเราชอบเพลงนี้มาก คลิปนี้มากเลยน้องต้นข้าวเป็นกันเองมาก
พี่อยากฟังเพลงอะไรแล้ว
คุยแบบเป็นเหมือนแบบรู้จักกันมานาน
หมอลำ ส้มน้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขา
อื ม เก่งมากลูกสาวใครว่า
อลอ
ลูกหลานใครว่า นี่ตอนกลับมานะทุกคน มากินข้าวทุกคนจ๋า นี่ลาบเจ้านี้อร่อยที่สุดในสามโลก แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานที่มีแคปซิคัมอ่ะทุกคน อุ๊ย อันนี้คลิปอะไร คลิปน้องปลื้ม เดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวดูใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ น้องปลื้มไปไหว้เจ้าของค่าย โฟร์ เอส อะฮะทุกคน ก็เลยให้พรว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อุ๊ย ขนม ขนม ขนมพิมพ์ทุกคน เคยกินไหม อร่อยมาก ใช้น้ำตาลโตนดนะ ถึงจะอร่อยมากเนี่ย อืม เนี่ยน้องปลื้มจ้ะ น้องปลื้มดวลเพลงชิงทุนไง หน้าตาน่ารัก ร้องเพลงเพราะ อ่ะมาที่ขนม ขนมพิมพ์ ทุกคนพอดีถ่ายเก็บเอาไว้เล่นๆนะฮะ จะได้ไม่ เดี๋ยวจะหาว่าแหมอวยแต่น้องต้นข้าว เนี่ยน่ากินมากเลยขนมเนี่ยนุ่มหอมทุกคน อ่ะ มากินนี้ดีกว่า กิน ลาบจ้ะทุกคนจ๋า อร่อยมากทุกคน แต่ก็ลาบเจ้านี้ก็ทำอร่อยจริงทุกคน แล้วก็มีความเป็นตับหมูดูสิ นะฮะ แต่ที่สำคัญนะ อีก อีกรอบหนึ่งได้ไหม อันนี้เราชอบมากผัดเปรี้ยวหวาน ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เราเคยเกิดชีวิตมีมา ก็คือว่ามีแตง มีสับปะรดนะ เราเลือกกินแต่มะเขือเทศกับ พริกหวานเขาเรียกแคปซิคัม ตอนสมัยอยู่เมืองนอกเนี่ยเราจะกินบ่อยมากแคปซิคัม มันจะเป็นพริกหยวกใหญ่ที่จะมีสามสี ทุกคนเคยทานใช่ไหม ก็จะเป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว แต่สีแดงเนี่ยมีวิตามินสูงที่สุดบำรุงหัวใจต้านอนุมูลอิสระอะไรประมาณนี้ฮะ ทุกคนนะอร่อยจริง ทุกคนเห็นหน้าตาบ้านๆแบบเนี้ย แต่รสชาติก็ทำถึงจริงๆทุกคน ว่าแต่น้องต้นข้าวร้องแต่เพลงอะ กินอะไรตรงเวลาไหม แต่เขาคงปรับตัวได้แหละ นะครับ แล้วก็พักผ่อนเพียงพอ เนาะ ก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นช่วงประสบการณ์นะ สั่งสมร้องเพลงให้ความสุข กับทุกคน ร้องเพลงเพราะมาก เด็กอะไรก็ไม่รู้ จริงๆเรามองข้ามความเป็นเด็กไปได้เลยนะ เพราะเสียงน้องเขาแบบมืออาชีพแล้วแหละ ถ้าเกิดเรายอมรับกันจริงๆอะเนาะ เอ่อ ส่วนในดราม่าเราก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขติติงกันไปทุกคนจ๋า เดี๋ยวขอกินก่อนนะ อืม อร่อยมากทุกคน อืม นุ่ม เปรี้ยวดี อืม ใครที่เบื่ออาหารมากินแบบเนี้ย รับรองเลยหยุดไม่ลงทุกคน อร่อยมาก แต่เราไม่ชอบกิน ปนกันแบบเนี้ย รสชาติมันจะตีกันผสมกัน ชอบกินทีละอย่าง อืม อีกสามวันจะไปเชียงใหม่นะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างทาง รถไฟสวยๆมาให้ดูนะ ทุกคนอย่าลืมมาดูนะ แล้วเราก็จะติดตามเรื่องน้องต้นข้าวตลอดทุกคลิปเลยทุกคน มาดูกันนะ ฝากติดตามด้วยจ้ะทุกคน อืม ขออนุญาตแชร์เพจนี้เนาะ น้องต้นข้าวพูดดีมากมีนักร้องแก้มหมีมาล้อเลียนไง
หนูยินดีนะคะ
มาแซะล้อเลียนจำได้ไหม
ยินดีมากๆเลยหนูก็จะขอบพระคุณมากๆที่ช่วยกันเชียร์ช่วยกันทำ
ไหนอะน้องต้นข้าวอยู่ไหน
ก็ขอบพระคุณที่ทำให้รู้จักเพลงของหนูมากขึ้นหนูยินดีนะคะทุกคลิปทุกคนเลยนะคะยินดีมากๆเลยเพราะว่า
เราแหละ
ก็หนูก็รักเขาเหมือนกันพี่บิ๊กหนูก็รักเขาเหมือนกันหนูยินดีทุกคนนะคะช่วยกันสนับสนุน
<chuckles> เขารักหนูเหรอไอ้คนบางคนน่ะที่เขาล้อเลียนน่ะ
ให้อยู่ในที่ที่เหมาะสมนะคะก็ยินดีหนูก็จะขอบพระคุณมากๆที่ช่วยกันเชียร์ช่วยกันทำนะคะก็ขอบพระคุณที่ทำให้รู้จักเพลงของหนูมากขึ้น
คือเจ้าของเพจนะเขาก็บอกใครกันแน่ที่หิวแสงกับน้องต้นข้าว <coughs> ใช่ไหม นางไปเลียนแบบเขาในภาวะที่ <coughs> กำลัง เขาเรียกว่าหน้าสิ่วหน้าขวานอะไรประมาณนี้ นางก็ไปทำคลิปล้อเลียนไงนะ ก็เลยกลายเป็นทัวร์ลงด่านักร้องแก้มหมียับเลย เพจนี้เขาก็มาพูดถึงอีกรอบหนึ่งอะทุกคน ว่าหิวแสงบ้างแล้วก็มีเม้นด่าเพียบเลยนะ ด่านักร้องแก้มหมี เออเดี๋ยวเราเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะมันเป็นคนละเม้นกันไงทุกคน เดี๋ยวขอกินลาบก่อนนะ อร่อยมาก อืม อืม ดูหอมแดงสิ เดี๋ยวไปเชียงใหม่นะไปตามหาไก่ทอดหาดใหญ่ที่เชียงใหม่ดีกว่าว่าของแท้ ของแท้หรือของปลอม โอเคไหม ถ้าของแท้จะต้องมีหอมแดงทอดกรอบโรยบนข้าวเหนียวไง เราจะไปตามดูไก่ทอดหาดใหญ่ที่ไปเปิดขายกันที่เชียงใหม่เนาะ อืม น่ะนึกถึงหอมแดงขึ้นมาเวลาทอดกรอบจะอร่อยมาก อืม <coughs> อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ ดูน้องร้องเพลงที่อำเภออู่ทองเนาะ จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับทุกคน น้องต้นข้าว มาลุ้นกันว่าร้องเพลงอะไรบ้างแต่ละคืนเนาะ งานเยอะมาก อืม อร่อยมาก นี่เปรี้ยวหวานยังไม่กินเลย แต่เคยกินแล้วเจ้านี้อร่อยจริง คุณภาพมากค่ะ เห็นไหม คำว่าคุณภาพนึกถึงน้องต้นข้าวเลยนะ พูดถึงก็ เป็นนักร้องคุณภาพคนหนึ่งได้เลยอ่ะ เราต้องช่วยกันส่งเสริมคนดีๆเนาะ ใครมาดราม่า ใครมาแซะ แล้วก็ถีบมันออกไปค่ะ นะ สั่งสอนมัน อืม อร่อยมาก